Scent and Sense คือผู้สร้างประสบการณ์ทางกลิ่นอย่างครบวงจรค่ะ ในตอนแรกอะค่ะตอนที่เจกับคุณแบงค์ที่เป็น co-founder ยังทำงานประจำกันอยู่อะค่ะเพราะเราได้มีโอกาสไปสัมผัสชุมชนเนาะตามต่างจังหวัดอะค่ะของเราก็ไปที่ภาคเหนือในบ้านเราเนี่ยเรามีสมุนไพรดีๆเยอะมากเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันน่าจะดีถ้าหากพวกเราได้ใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่พวกเรามีอะ สร้างทางเลือกอีกอาชีพหนึ่งว่าถ้าเขาเกิดที่ตรงนั้นเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกไลฟ์สไตล์ที่สืบทอดการเกษตรดั้งเดิมแล้วสร้างมูลค่าให้กับสมุนไพรที่เป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายเขาปลูกมาค่ะอันนี้ก็เป็นจุดตั้งต้นกับการทำงานกับสมุนไพรก่อน แล้วหลังจากที่เราทำผลิตภัณฑ์สมุนไพรมาเราถึงจะเห็นว่าโอเคลูกค้าเนี่ยตอบรับที่กลิ่นเราเยอะแล้วพอเราไปดูเนี่ยกลายเป็นว่าตลาดกลิ่นเนี่ยสร้าง value กลับมาที่สมุนไพรสูงกว่าแปรรูปมาได้มูลค่าสูงกว่าก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เราแบบขยายส่วนนี้ค่อนข้างเยอะค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้ในการปรุงอะค่ะก็จะมีตั้งแต่วัตถุดิบที่หาได้ในประเทศไทยก็คือจะเป็นการปลูกในไทยซึ่งตอนนี้ข่าวดีก็คือในไทยเราปลูกได้หลายชนิดขึ้นเยอะมากๆค่ะตรงนี้ก็จะมีพืชหลายชนิดเลยตั้งแต่แบบมะนาวส้มโอกุหลาบอะไรเงี้ยค่ะที่เอามาทำเป็นน้ำมันหอมระเหย การปรุงกลิ่นก็เลยต้องอาศัยประสบการณ์ประมาณหนึ่งที่เราอาจจะต้องเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปเรียนรู้ทั้งในส่วนของประสบการณ์ทางความรู้สึกต่างๆเหมือนการแต่งเพลงเลยค่ะไปจนถึงการได้เสพสิ่งต่างๆที่กว้างด้วยในส่วนที่อาจจะเป็นกลิ่นที่อาจจะนำมาทำมากๆอย่างคือเป็นกลิ่นลมหายใจผี อันนี้ก็คือเราเป็นการสร้างบรรยากาศของการมีอยู่ของสิ่งที่เรามองไม่เห็นแล้วก็พาคนดำดิ่งไปถึงความกลัวที่อยู่ในก้นบึ้งจิตใจของเรามันทำให้คนเหลือพื้นที่จินตนาการถึงความกลัวของตัวเองได้เยอะ จริงๆเราดูแลเป็น one stop service เลยค่ะ เพราะฉะนั้นในส่วนแรกที่เป็น ODM ก็คือเป็นการผลิตให้กับแบรนด์เครื่องหอมต่างๆ น้ำหอมกลุ่มกลิ่นปรับอากาศเนี่ย กลุ่มนี้เราดูแลตั้งแต่การดีไซน์กลิ่นไปจนถึงการดีไซน์บรรจุภัณฑ์ออกมาเป็นสินค้าพร้อมขายเลย ในส่วนที่ 2 ก็คือเรามีการดูแลกลิ่นเพื่อที่จะสะท้อนอัตลักษณ์ของแบรนด์ให้กับกลุ่มของโรงแรม กลุ่มของร้านอาหารด้วย แล้วก็ส่วนที่ 3 เราเป็นการ supply หัวน้ำหอมเข้าไปให้อุตสาหกรรมอื่นที่อาจจะต้องการกลิ่นหอม หรือกลิ่นที่เอาไปแก้ไขปัญหาบางส่วนค่ะ ตรงนี้เราก็ดูแลให้ด้วยค่ะ ส่วนของราคาค่ะค่อนข้างยืดหยุ่นนะคะ อาจจะอยู่ที่ในช่วงประมาณถ้าคร่าวๆ1กลิ่นก็จะประมาณแบบ 30,000 บาทอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ระยะเวลาในการดูแลงานเองเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 30-45 วัน หลังจากจบในส่วนของการออกแบบอะค่ะ เราก็จะมีการพูดคุยในเรื่องของ detail การผลิตสินค้า เราจะเป็นที่ปรึกษาทั้งในส่วนของการดูว่าลูกค้าที่เป็นลูกค้าเป้าหมายเนี่ยเป็นใคร แล้วเราควรจะสร้างงานกลุ่มไหนออกไปให้เขาค่ะ การเติบโตภายในการบริโภคในประเทศก็สูงอยู่แล้ว ถ้าเทียบกับเมื่อ 8-9 ปีที่แล้วอะค่ะ จะบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มีการเติบโตสูงมาในตลอด 3-4 ปีที่ผ่านมาค่ะ จะมีแรงส่งทั้งในส่วนของโควิดเองด้วยนะคะ ที่ทำให้คนหันมาอาจจะสนใจเครื่องหอมในบ้านด้วย หรือว่าเริ่มสนุกเพลิดเพลินกับการฉีดกลิ่นกับตัวเราในขณะเดียวกันตอนนี้ประเทศเปิดแล้ว กลุ่มนักท่องเที่ยวที่เข้ามาก็ยิ่งเป็นแรงส่งให้ตลาดกลุ่มอโรมาของเรา ซึ่งต่างชาติเนี่ยเขาให้การยอมรับอยู่แล้วว่ากลิ่นเราดีตรงนี้ก็จะยิ่งเป็นแรงส่งเพิ่มเข้ามาค่ะ ถ้าหากเราอยากจะเริ่มต้นจะทำยังไงได้ อย่างที่หนึ่งเราอยากให้ทำความเข้าใจกับความชอบของเราก่อนนะคะว่าทำไมเราถึงอยากจะทำสิ่งนี้ อันนี้จะถามลูกค้าทุกท่านเลยเพราะจะรู้สึกว่ามันเป็นก้าวที่สำคัญของแต่ละท่านที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ของตัวเอง อย่างที่สองก็คืออยากจะให้ survey ตลาด เพราะว่าหลายๆครั้งเวลาที่เราเริ่มต้นเราจะยังเห็นภาพของตัวเองไม่ชัด การมองคนที่มีอยู่ในตลาดเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าใครคล้ายเราใครไม่ใช่แนวทางของเรา ของเราเราเน้นการเติบโตที่ยั่งยืนค่ะ เราเชื่อว่าการสร้างการเติบโตที่ยั่งยืนเองให้แบรนด์ของลูกค้า มันจะช่วยสร้างความแข็งแรงให้ทั้งตัวเราแล้วก็ตัวชุมชน เรามองว่า3ส่วนนี้ทิ้งกันไม่ได้ต้องเดินไปด้วยกันเสมอ